Olive อร่อย
อร่อยเนาะอร่อย ไอติมก็อยากกินไวน์ก็อยากดื่ม อยากสังสรรค์หลังอาหารต้องมาร้านนี้ค่ะ The Dummerie ตอนนี้เราอยู่ในย่าน Islington นะคะ ก็มาเข้ามาในซอยรู้สึกเป็นแบบหมู่บ้านหมู่บ้านเงียบมากนะคะ แต่มีที่หนึ่งนะคะ เหมือนเป็นโอเอซิสในหมู่บ้าน มีคนทุกคนมารวมกัน แล้วก็มีคิวด้วยนะคะ เป็นร้านไอติมเปิดใหม่นะคะ เก๋ๆนะคะ เหมือนไปเข้าผับเลยนะคะ ตามมาดูได้ในอร่อยลอนดอนค่ะ ร้านไอติมลับนี้เข้ามาแล้วรู้สึกคึกคักเหมือนมาเที่ยวบาร์เลย เมนูหลักก็มีสองอย่างนะคะ คือไอติมกับไวน์ค่ะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในร้านไอติมที่แบบค่อนข้างหายากนะคะ ในอังกฤษที่แบบมีแต่ไอติมแล้วก็เสิร์ฟพร้อมไวน์นะคะ เพราะปกติร้านไอติมนี่มันจะไอติมไอติมนะคะ แล้วก็จะมีแต่ Family เนาะแบบแม่ลูกครอบครัว อันนี้มีแต่ผู้หญิงนะคะ มานั่งดื่มไวน์แล้วก็มาแบบมายืนเมาส์มอยนี่ ร้านเล็กมากนะคะ แต่ว่าคนแบบคนเต็มนะคะ คนแน่นตลอดนะคะ แล้วก็สั่งไอติม แล้วก็มาดื่มไวน์กันนะคะ ก็มีไวน์แพริ่งสามารถสอบถามได้นะคะ ถ้าใครแบบรู้สึกว่าเฮ้ยแบบไม่มีความรู้ทางด้านไวน์นะคะ แต่ถ้าอยากจะลองเนี่ยเขาเขามีให้ชิมก่อนด้วย คือเขาไม่ได้บอกให้เรากินเลยนะคะเขาแบบเทให้ชิมแล้วก็แบบเออชอบไหมถ้าชอบเขาก็โอเค อันนี้งั้นเขาเทให้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสั่งมาสองรสก็คือ Rubarb Olive Oil นะคะ ก็ละสี่ปอนด์ก็ร้อยแปดสิบอันนี้เป็น Rubarb Olive Oil อันนี้เป็น Sticky Toffee Sticky Toffee ก็เป็นขนมอังกฤษนะคะ เป็นคล้ายๆขนมเค้กที่ทำจากลูกอินทผลัมนะคะ มันก็จะหวานนะคะ เพราะลูกอินทผลัมมันหวานนะคะ Sticky Toffee ก็เป็นเค้กที่อร่อยมากที่เป็นที่ชอบอีกเค้กหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ทานแล้วนะคะ Rhubarb ไอติมเนียนนะคะ สีโอเค ดูธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวทานเลย Rhubarb นะคะ เปรี้ยวเป็นธรรมดาแต่ว่ามันหอม olive เนาะพอกิน rhubarb มันเฮ้ยมีกลิ่น olive รู้สึกมันหอมนะคะ แล้วก็ทานกับ sweet wine นะคะ อันนี้เป็น Gamay นะคะ อร่อยอ่ะเพราะว่าอันเนี้ยมันแบบหวานแต่ไม่หวานมาก ใครที่เคยกิน dessert wine แล้วมีประสบการณ์ไม่ดีเพนนีเข้าใจว่าคงไปกินอะไรที่มันหวานเจี๊ยบๆนะคะ แต่อันนี้หวานไม่มาก เหมือนกินน้ำ sparkling ที่มีรสแบบสดชื่นอ่ะ น้ำผลไม้ sparkling ชิมแล้วใช่ปะเป็นไง sparkling
อร่อย
อร่อยเนาะอร่อย
หอมอ่ะ
ใช่ เป็น sparkling wine เป็นฝรั่งเศส อันนี้เป็นสเปน อ่ะ ชิมอันนี้ ไอติมนะคะเขามีไม่กี่รสนะคะ ก็เข้ามาปุ๊บเขาจะมีเขียนไว้ที่กำแพงตรงกระจกเลยนะคะว่ามีรสอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกรสนะคะวันนี้ก็มีเป็น Sticky Toffee มีกาแฟ มีมัทฉะ white chocolate Rubarb Olive Oil pineapple rum นะคะ แล้วก็ salted ricotta blueberry นะคะ เราก็เลือกมาสองรส ร้านไอติมที่นี่นะคะ จะเก๋ๆ ถ้าดูจากข้างบนนะคะ เพดานเขาก็จะมีเป็นลาย paint นะคะ ก็มี inspiration มาจาก artist ชาวเบลารุส Chagall นะคะ ก็จะไม่เหมือนร้านไอติมทั่วไปนะคะ ใครที่ไม่รู้จัก Chagall นะคะ ก็ Google ดูได้นะคะ งานเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ แนวเส้นประมาณนี้แล้วก็สีก็แนวนี้นะคะ เปิดเพลงแบบว่าเหมือนวัยรุ่นมานั่งเมาส์กันนะคะ ก็ถ้าร้านเนี้ยเปิด สิบเอ็ด โมงถึงน่าจะสี่ทุ่ม จะหาร้านขนมที่มันปิดดึกๆในอังกฤษอ่ะ มันยากมาก ส่วนใหญ่เขาห้าโมงทุ่มหนึ่งปิดนะคะ อย่างเก่งสองทุ่ม หลังสองทุ่มอยากกินอะไรหวานๆนี่คิดไม่ออก ต้องเข้าเซนบุรี <laughs> ซื้อช็อกโกแลตอย่างเดียวเลยนะคะ ก็อันนี้เปิดถึงสี่ทุ่มนะคะ เนี่ยค่ะ เมาส์มอยได้แบบ ชอบอันนี้มากกว่า ถ้าใครมาทานน่าจะเป็น seasonal flavor นะคะ Rubarb Olive Oil ชอบ เขาใช้ olive oil อะไรไม่รู้นะคะ มันหอมมากนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปแอบถามนะคะ ว่า you ใช้อะไรหอมจังเลย เผื่อเราจะซื้อกลับเมืองไทย เอาไปทำสลัดทำอะไรนะคะ นี่มีมีพัดลมด้วยกำลังเอ๊ะทำไมเราเย็นขา ก็ร้านเล็กๆนะคะ จุได้กี่คนนะยี่สิบคนอย่างมาก เมื่อกี้คนเดินออกไปแปดคนเหมือนหายไปครึ่งร้านนะคะ ก็โชคดีนะคะ มีคนเดินออกไปเพราะไม่งั้นเราก็ไม่มีที่เนาะร้านก็ถ้ามีผู้ใหญ่มาอาจจะลำบากนิดนึงนะ เพราะว่ามีแต่สตูนะคะ สตูไม้แบบก็ไม่น่านั่งสบายด้วยนะคะ ก็น่าจะเอาไว้ให้นั่งเฉยๆนะคะ แล้วก็เนี่ยนั่งเมาส์มอยนะคะ มีแต่ผู้หญิงนะคะ ผู้ชายมาจะรู้สึกแปลกๆนะคะ ร้านนี้ปิดวันจันทร์อังคารนะคะ อย่าเผลอมานะคะ ก็นอกนั้นมาได้ตลอดตั้งแต่เที่ยงถึงสี่ทุ่มนะคะ จันทร์อังคารปิดค่ะ มันอยู่ในที่ที่แปลกมากค่ะ หมู่บ้าน เพราะว่าตรงเนี้ยคือตอนนี้เสียงมันดังมากนะคะ เหมือนเราไปเที่ยวบาร์ แล้วถ้าตอนกลางคืนน่ะ ตรงนี้มันต้องเงียบมากนะ เพราะมันไม่มีอะไรเลยอะแล้วเปิดเพลงอย่างนี้นะ แล้วเปิดประตูอย่างนี้อีก ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะใช่ อาจจะมี insulation ดีนะคะ ก็รอดูค่ะ เห็นไหม มีสาวๆเดินเข้ามาอีกแล้วนะคะ มีแต่ผู้หญิงร้านนี้เอาไว้เมาส์นะคะ อ่าเรา toast ให้กับการค้นพบร้านไอติมลับแห่ง Islington นะคะ ฝรั่งนี่เขาดื่มแอลกอฮอล์ได้กับทุกอย่างเนาะอืม ของคนไทยต้องอะไรนะ ต้องเนื้อ ต้องสเต็ก ต้องอาหารคาวอะไรอย่างเงี้ย ของทอด ฝรั่งนี่ได้หมด บ่อยยั่นจริงๆ เกิดมาเพื่อดื่ม ผับนี่เต็มเช้าสายบ่ายเย็นนะคะ ไอติมนะคะ ถ้าเกิดไม่สั่งเป็น single scoop อย่างนี้นะคะ เขาก็จะมีแบบสองสกู๊ปสามสกู๊ปนะคะ ในหนึ่งถ้วยเนี่ยจะ maximum คือ สาม สกู๊ปนะคะ ก็เป็น หนึ่ง สกู๊ป สี่ ปอนด์ สอง สกู๊ป หก ปอนด์นะคะ สาม สกู๊ปก็ เจ็ดจุดห้า ปอนด์นะคะ ก็ ถูกลงถูกลงนิดนึงนะคะ ก็นั่นนะคะ แต่เราก็แยกถ้วยดีกว่านะคะรสจะได้ไม่ปนกัน เนื้อไอติมดีอะ Sticky Toffee มันจะค่อนข้างหวานนะคะ ถ้าใครอาจ ไม่ชอบหวาน คือไอติมมันต้องหวานอยู่แล้วเนาะ พอยิ่งเป็น Sticky Toffee เนี่ยที่ทำมาจากลูกอินทผลัมเนี่ยมันต้องหวานขึ้นเข้าไปใหญ่นะคะ ก็กินอย่างอื่นแทนก็ได้กินนี่แหละ rhubarb นะคะนะคะ มีคนเข้าออกตลอดนะคะ popular มากตอนนี้ ไม่ check in ไม่ได้นะคะที่นี่เหมือนที่เที่ยวกลางคืนนะคะ บรรยากาศเปิดเพลงนี่เหมือนที่เที่ยวมาก ไม่มีที่จอดรถด้วยนะ เนี่ยเส้นนี้จอดไม่ได้ ไม่มีคนจอดรถ ทุกคนเดินมานะคะ สถานีที่ใกล้ที่สุดก็คือ Angel เนาะ Angel แล้วก็เดินมา
นอกจากสถานีรถไฟใต้ดิน Angel แล้วมาจากสถานี Islington ก็ได้นะคะ ใช้เวลาเดินประมาณ ยี่สิบ นาทีหน้าร้านหาป้ายยากนิดนึงต้องคอยสังเกตเอาค่ะ
ได้เวลารีวิวแล้วนะคะ อากู สี่จุดหนึ่ง จาก สี่สิบ รีวิวร้านเพิ่งเปิดใหม่เนาะเพนนี้ให้เท่าไหร่ดี เพนนี้ให้ สี่จุดหนึ่ง matching นะคะ เพนนี้ว่าไอติมเนื้อดีนะคะ แต่ว่า อาจจะเป็นเนื่องจากเป็น pastry chef เนาะรู้สึกว่าอยากได้ของเล่นแบบมีตกแต่งนิดนึง มันจะได้น่ารักน่ารักขึ้นนะคะ แล้วก็ ไอเรื่อง ไวน์ matching เนี่ยเพนนี้ว่าดีมาก พนักงานก็ดีนะคะ แล้วก็ vibe ก็ดี เหมาะกับการมา hang out ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ไอศครีมกับแอลกอฮอล์นะคะ ก็เป็น experience ที่สนุกสนุกของแบบ girly นะคะ ผู้หญิงแบบว่ามาแบบสังสรรค์กันนะคะ ในย่านที่มันแปลกมากนะคะ แล้วก็ในร้านก็เก๋ไก๋มีแบบ ฝ้าที่เป็นดูมีเป็น art art นะคะ ก็ได้ประสบการณ์มาอีกแบบหนึ่งเนาะเพื่อนๆอยากมาลองกันบ้างไหมคะ ลอนดอนยังมีของอร่อยอีกเยอะ
อย่าลืมกดติดตามเชฟเพนนีนะคะ
ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ